หินชาดมาใหม่แล้วทุกคนนะ ซึ่งหินชาดหินนี้นะผมเป็นสีขาวนะครับ ซึ่งหินนี้นะผมมีชื่อว่า Forger นะครับผมทุกคน ซึ่งน่าจะเกี่ยวข้องกับการแบบว่าช่างตีเหล็กนะทุกคนนะถามว่าหินนี้ที่ผมหาจากไหนนะครับ เราจะมาในโซนของนี่ครับ craft gear ครับตรงนี้เลยนะทุกคน เราก็ต้อง craft ของครับผมในส่วนของหินตรงนี้นะทุกคนนะ ซึ่งผมก็ craft ไปอยู่นะทุกคนนะ ก็เลยอาจจะเปิดให้ดูไม่ได้นะครับ แต่ก็เลื่อนหาในนี้แหละ ของหาไม่ยากครับ ซึ่งตัวที่ผมมาทดลองครับผมก็คือตัวนี้ครับ นี่เจ้าหมาป่าใหญ่ยักษ์ตัวนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยให้น้องตัวนี้นะครับผมน้องก็อาจจะเป็นตัวขาวเกรียมเลยนะทุกคนนะ ต้องมาลองลุ้นรอดูก่อนแล้วกันนะ วางไปเลยฮะ ก่อนจะใส่เนี่ยผมก็ฝากหน่อยแล้วกันนะ ฝากกด repost ให้ผมด้วยจะขอบคุณมากเลยนะผมกดใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากมองยูด้วยนะผมจะขอบคุณมากๆเลยนะครับ บอกเลยครับผมของเขาดีจริงครับ เอาละฮะ ตอนนี้เราจะเอาหินเพชรชาดนะผมที่ให้สถานะ Forger นะครับผมใส่เข้าไปเลยนะครับฟึบ นี่ฮะ Forger ครับ Forger ทำไมมันคุ้นๆนะ Forger ทำไม Forger เหมือน iron เลยวะทุกคน Forger เหมือน iron เลยครับ คือมันสถานะและรูปร่างเหมือนแบบว่าเป็น iron เลยผมติด iron นะครับ แต่เหมือนไม่ใช่นะผม ซึ่งสถานะ Forger นะผมทุกๆ สิบเอ็ด นาทีนะครับ การ craft table นะผม crafting table นะครับ หรือเป็นการ crafting time นะครับ จะมีการเร่งเวลานะผม สี่สิบหก วินาทีนั่นเองครับ ต่อ สิบเอ็ด นาที ถามจริงเหอะ เดี๋ยวนะ สิบเอ็ด นาทีหรือคือคือเราต้องรอ สิบเอ็ด นาที สิบสอง นาที เพื่อให้เวลาตอนเรา craft โต๊ะนั่นนะผม ลดประมาณ สี่สิบ กว่าวินาที ถามว่าคุ้มไหมอืม อาจจะต้องเอามา combo กับนกยุงนะครับ ไม่ก็ combo กับดีโลนะครับดีโลยักษ์นะฮะเออนกยุงยักษ์นะครับ สิบห้า วิอะไรพวกนี้นะครับ น่าจะเอามา combo ได้อยู่นะตัวนี้ รวมๆก็มีประมาณนี้เลยครับ ที่เป็นในส่วนของสถานะ Forger นะครับ